นะいっぱいお話しして。いっぱいお話しして。
眩しい。<laughs> あいこプーが前に。
お話して、二人。名前をな、何お名前教えて。早く。人名前อะไร วังจัง名前อะไร แนะนำตัวเร็ว
อยากจะรู้หรอ
<laughs> อยากจะรู้
มาสิ <laughs> มาสิ
ฮะ ไม่เป็นไร ที่นี่ก็ได้
มาที่นี่สิ
ที่นี่ก็ได้
อืมかわいい。
ชื่ออะไรคุณน่ะ
ハッピー。
คุณ
ハッピー。
ไม่ใช่
ミュウ、ミュウ。
<laughs> ฮัลโหล นอนอยู่มิวเหรอ
うん。
นั่งอยู่ฮัปปี้เหรอ
うん。
นั่งทำอะไรกัน
マッサージ。かわいい。
มีความสุขมะ สนุกมะ
สนุกนะママは医者でしょ。
ไม่อิจฉา ดูคาเมราก่อน เร็ว ดูคาเมรา
พูดไทยพูดไทยเหรอ
ฮะ สองคนนั่นแหละ
มิวとハッピーเหรอ
ใช่ เร็ว ดูคาเมราก่อน
ハッピーはดูだけどミュはไม่ดูじゃん。
มีปัญหาสองคน สองคนมีปัญหาอยู่นะคะ โอ้ยนี่
眩しい。
นี่ อันนี้คนหรือหมู <laughs> อันนี้หมาหรือหมู <laughs> โอ้ย ตา ตาเหลือง ตาเพชรเลยเนี่ย หมาตาเพชร แฮปปี้ โอ้โห ดูองค์สรีระสรีระ ผอมบาง เพียวมาก
眩しい。
อันนี้ อันนี้เจ้าของหมานะคะ เจ้าของหมา
眩しい。うん。
ขาดความอบอุ่นนะคะ
うん。うん、かわいい。
ทั้งสองคนเลยค่ะ ขาดความอบอุ่น พ่อก็ไม่มี แม่ก็ไม่มี เป็นแบบนี้แหละค่ะ ใช่ไหม มีพ่อมีแม่ไหม คุณพ่อคุณแม่มีไหมคะ สองคนนั่นแหละ
見ろ。
โอ๊ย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 
ハッピーは嫌だだって。
โอ๊ย จะขึ้นมาอีก ตกเก้าอี้อยู่แล้วน่ะ
ハッピー危ない。
จะตกเก้าอี้อยู่แล้ว
危ない。うん。
眩しい。
แฮปปี้ โอ้ แฮปปี้ตาเพชรเลย
な。
เจ้าของหมาก็ตาเพชร <laughs>
危ない危ない。
จะตกอยู่แล้วจากขาจะตกอยู่แล้วนั่นน่ะ
うん。うん。
อ่ะขึ้นมาอีกอ่ะขึ้นมาอีกอ่ะขึ้นมาอีก คันตูดแฮปปี้บอกคันตูดอย่าเต้
うん。
เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย
ママもうやめてよ。
เฮ้ย
ママはにさい前でいいな。
เฮ้ย เฮ้ย
เหมือน鬼
ฮะ
ใจร้าย
โอ้ยโอนี้ทำไมจะน่ารักจัง
ไม่น่ารักหรอก
สวยด้วย
ไม่สวย
สวยสิ
ไม่สวยสิ
ถ้าถ้าฉันไม่สวยคุณก็ไม่สวยสิ
อืม眩しい。うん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 
ทั้งหมาทั้งคนขาดความอบอุ่นค่ะ
うん。
โอ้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  โอ้จะตกแล้วจะตกแล้ว หมาหลับแล้ว